เล่านิทาน 8 ปี โรงงานอุตสาหกรรมปฏิรูปประเทศของหน่วยนายพรานคสช.กาลครั้งหนึ่ง 8 ปีมาแล้ว ในดินแดนสุดแสนจะห่างไกล ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่เรียกตัวเองว่ากปปส.นำโดยกำนันสุเทพ ได้ออกมาชุมนุมเรียกร้องให้มีการปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง เพื่อขับไล่รัฐบาลของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ ต่อมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าหน่วยนายพรานคสช.ก็ทำรัฐประหาร และรับช่วงต่อแนวคิดการปฏิรูปดังกล่าว โดยการตั้งโรงงานขนาดใหญ่ ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อการปฏิรูปประเทศขึ้นมาโดยเฉพาะ โรงงานแห่งแรกชื่อว่าสภาปฏิรูปแห่งชาติ หรือเรียกสั้นๆว่าสปช.มีสมาชิก 250 คนที่มาจากการคัดเลือกของหน่วยนายพรานให้ทำหน้าที่ปฏิรูปประเทศ โดยใช้งบประมาณไปกว่า 716 ล้านบาท ทว่าโรงงานแห่งนี้อยู่ได้แค่ประมาณ 10 เดือนเท่านั้น ก็ต้องถูกยุบไป ส่วนผลผลิตที่ได้ก็คือเล่มรายงานข้อเสนอ 62 เล่ม ยัดไส้ข้อเสนอย่อยรวมกัน 505 ข้อ แต่มีลักษณะเป็นข้อเสนอแบบนามธรรม ไม่มีรายละเอียดที่ชัดเจน ส่วนผลงานชิ้นโบแดงของโรงงานนี้ ก็คือการคว่ำร่างรัฐธรรมนูญฉบับบวรศักดิ์เพื่อต่ออายุให้หน่วยนายพรานคสช.ยังไงล่ะ เมื่อโรงงานถูกยุบก็ต้องสร้างโรงงานใหม่ โดยโรงงานหลังที่2นี้มีชื่อว่าสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ หรือสปท.มีสมาชิกน้อยลงกว่าเดิมหน่อยนึงคือ 200 คน แต่งตั้งโดยหน่วยนายพรานคสช.เช่นเคย แถมยังเป็นคนหน้าซ้ำที่เคยทำงานในโรงงานแห่งแรกมากถึง 30% ส่วนผลผลิตหลักของโรงงานก็คือข้อเสนอนามธรรมจับต้องไม่ได้เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมากขึ้น และถ้าลองไปอ่านดูก็จะพบว่าเขาลอกข้อสอบกันค่ะคุณพี่ แทบจะ copy paste กันมา มีแก้ไขแค่บางคำเท่านั้นแหละ การลอกข้อสอบครั้งนี้ใช้งบประมาณรวมกว่า 1,072 ล้านบาท กระทั่งครบ 1 ปี 10 เดือน โรงงานสปท.ก็ถูกยุบไปอีกซะละ ส่วนผลงานสุดตราตรึงก่อนจะจากไป ก็คือการเสนอคำถามพ่วงในประชามติ ให้อำนาจสวเลือกนายกยังไงล่ะ แต่ความฝันเรื่องการปฏิรูปประเทศของเหล่านายพรานก็ยังอยู่นะ เพราะว่าต่อมาเมื่อมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญ 60 พวกเขาก็ได้แต่งตั้งคณะกรรมการปฏิรูปประเทศอีก 13 คณะ ให้ทำหน้าที่ปฏิรูปประเทศต่อไปอีก 5 ปีนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ฉากหน้าของโรงงานปฏิรูปก็เป็นเพียงแค่โรงละครปาหี่ที่เหล่านายพรานใช้เป็นเครื่องมือสร้างความชอบธรรมเพื่อสืบทอดอำนาจ สร้างงานสร้างอาชีพให้พวกพ้องมารับเงินภาษี แต่สุดท้ายก็สร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้จริง